นี่เป็น พระโพธิสัตว์ที่ อยู่บนชั้นสองของเจดีย์พุทธคยา ซึ่ง ก็ น้อยคน ที่จะได้ขึ้นไป แต่ว่าวันนั้นก็ได้มีโอกาส ได้ขึ้นไปบนชั้นสองก็จะเห็นสมบัติเห็นสิ่งของต่างๆ บนชั้นสองของเจดีย์พุทธคยา แล้วก็ได้ เห็นพระโพธิสัตว์ที่เรา เห็นอยู่นี้ เราดูยังไงว่าเป็นพุทธรูปกับเป็นพระโพธิสัตว์ก็ดูที่ ตรงพระเศียร ตรงพระเศียรถ้า มีมงกุฎมีตรงมงกุฎนั้นมี พระพุทธรูปอยู่ครับ ก็จะถือว่าเป็น พระโพธิสัตว์ ก็จะเป็นก็คือความหมายคือพระศรีอริยเมตไตร ที่จะมาตรัสรู้ในภายภาคหน้าครับเพราะว่าที่ แห่งนี้ก็มีพระพุทธเจ้า5พระองค์ครับพระกุกุสันโธพระโคนาพระคโนก็กัสสโปพระโคดม ต่อไปก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรคือองค์นี้ครับที่จะมา ตรัสรู้ ที่ พุทธคยา ดังนั้นก็ หาดูยากครับพระ ที่ชั้นสองเพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นไป แต่ว่า ก็มีโอกาสมีวาสนาที่ได้ขึ้นไปก็ได้นำ ภาพมาให้ทุกท่านได้รู้ได้ ชื่นใจได้กราบได้ไหว้ ที่เราเห็นนี้ที่เป็น บนชั้นสองของเจดีย์พุทธคยา ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ได้ ไปกราบไปไหว้ สวดมนต์ เล็กน้อยครับเพราะว่าเขาไม่ได้ให้อยู่นาน ขึ้นไป